การสอน เด็ก พิเศษนะคะจะไม่เหมือนการสอนเด็กที่ ปกติทุกอย่างนะคะเพราะ เรียนรู้ไม่เหมือนกันนะคะ เช่นจะสอนให้เขาบวก1บวก2บวก3อะไรอย่างเงี้ยเราจะให้เขามีแค่ตัวเลขก็ไม่ได้นะคะเขาจะต้องได้หยิบได้จับนะคะการนับของเขาอาจจะต้องใช้นิ้วมือการนับของเขาอาจจะต้องใช้ดินสอขีดลงไปนะคะเพื่อเป็นการนับหรือใช้ สีขีดลงไปหรือให้ได้จับของที่เป็นชิ้นๆเพื่อที่จะนับจะบวกจะลบให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการสอนหรือ การให้เวลาเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นและก็ให้กำลังใจมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมชมเมื่อทำได้ดีนะคะการชมก็ต้องชมแบบชัดเจนด้วยนะคะเยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆลูกทำได้เห็นไหมมันยากแต่ลูกทำได้สุดยอดไปเลย อุ้ยคุณแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยนะคะ สัมผัสแตะตัวกอดนะคะอันนี้คือรางวัลนะคะรางวัลที่เขาชอบรางวัลที่เขาแบบ มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องชัดเจนลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่เข้มข้นในเชิงวิชาการนะคะแต่จะต้อง พยายามให้น้องเข้าใจให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
แม่ป้าแหม่ม ไป คะ ใส่ไม่ได้มา